โอ้ช็อกเลยนะครับถึงเวลาแยกย้ายครับบางคนเขาก็คาดการณ์ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับว่าสุดท้ายมันจะต้องจบแบบนี้ครับ ถึงเวลาแยกย้ายครับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ confirm ด้วยตัวเองครับลาลิเวอร์พูลหลังจบฤดูกาลนี้ ล่าสุดครับ แข้งลูกหม้ออย่างเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ครับรองกัปตันทีมลิเวอร์พูลประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่าจะอำลาลิเวอร์พูลภายหลังจากหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้ แบ็คขวาทีมชาติอังกฤษอย่างเทรนต์เข้ามาอยู่ในทีมเยาวชนของลิเวอร์พูลตั้งแต่ปี สองพันสี่ หรือตอนอายุ สิบหก ขวบ ก่อนก้าวมาเดบิวต์ทีมชุดใหญ่ในยุคของเจอร์เก้นคล็อปเมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันสิบหก โดยเป็นตัวจริงนัดพบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ศึกคาราบาวครับ เทรนต์อาร์โนลด์กวาดแชมป์ทุกรายการกับลิเวอร์พูลรวมถึงแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่สองในซีซั่นนี้และจะอำลาทีมไปเมื่อหมดสัญญาในเดือนมิถุนายนนี้ครับ เทรนต์อาร์โนลด์กล่าวบอกว่า ภายหลัง ยี่สิบ ปีกับสโมสรลิเวอร์พูลตอนนี้สำหรับผมมันเป็นเวลาที่จะยืนยันว่าผมจะย้ายออกไปหลังจากจบฤดูกาลนี้นี่คือการตัดสินใจที่ยากลำบากที่สุดที่ผมเคยทำมาในชีวิตแบบไม่ต้องสงสัย ผมรู้ดีว่าผู้คุณมากมายสงสัยว่าทำไมหรือไม่พอใจที่ผมไม่พูดเรื่องนี้ออกมาแต่ความตั้งใจของผมคือการรักษาสมาธิเพื่อผลประโยชน์ที่ดีที่สุดของทีมมาเสมอ ซึ่งนั่นคือการคว้าแชมป์สมัยที่ ยี่สิบ สโมสรแห่งนี้เป็นทั้งชีวิตของผมมาตลอดเป็นโลกของผมมานานกว่า ยี่สิบ ปีจากทีมเยาวชนจนถึงตอนนี้กำลังใจและความรักที่ผมสัมผัสได้จากทุกคนภายในและภายนอกสโมสรจะอยู่กับผมไปตลอดกาลผมจะเป็นหนี้ของพวกคุณทุกคนไปตลอด แต่ผมไม่รู้เหมือนกันนี่คือการตัดสินใจที่เกี่ยวกับการสัมผัสความท้าทายใหม่ๆพาตัวเองออกจากคอมฟอร์ตโซนและผลักดันตัวเองทั้งในเรื่องของมืออาชีพและเรื่องส่วนตัว ผมทุ่มเทเต็มที่ในทุกวันผมอยู่กับสโมสรแห่งนี้และผมหวังว่าคุณจะรู้สึกว่า ผมได้ตอบแทนพวกคุณกลับไปแล้วระหว่างช่วงเวลาที่ผมอยู่ที่นี่ จากก้นบึ้งของหัวใจผมขอขอบคุณทุกคนโค้ชของผม ผู้จัดการทีมของผมเพื่อนร่วมทีมของผมสตาฟและกองเชียร์ที่น่าเหลือเชื่อตลอดเวลา ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ผมโชคดีพอที่จะได้ใช้ชีวิตอยู่ในความฝันที่แห่งนี้ และผมจะไม่มีทางละเลยช่วงเวลาพิเศษทั้งหลายที่ผมโชคดีพอที่ได้ร่วมใช้มันกับพวกคุณความรักของผมต่อสโมสรแห่งนี้จะไม่มีวันตาย ทั้งนี้ครับฟาบริซิโอ โรมาโนและนักข่าวคนอื่นๆยืนยันว่าเทรนต์อาร์โนลด์จะย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดโดยคาดว่า จะเซ็นสัญญายาว ห้า ปีนะครับ ลาแล้วแก้วตานะครับ ถึงเวลาแยกย้ายครับผมถึงเวลาแยกย้ายจริงๆก็ขอให้เทรนต์อาร์โนลด์ครับโชคดีกับเส้นทางใหม่ คาดการณ์แล้วครับจะไปที่เรอัลมาดริดนะครับ เรอัลมาดริดนะครับคาดการณ์ว่าจะเซ็นสัญญาห้าปี โอ้โห มีพบก็ต้องมีจากนะครับงานเลี้ยงยอมมีวันเลิกลานะครับจริงๆอันนี้ก็ต้องยอมรับครับ ยี่สิบปีเด็กปั้นของลิเวอร์พูลคนนี้ได้ก้าวออกจาก comfort zone เพื่อที่จะไปหาความท้าทายใหม่นะครับ คาดการณ์นู่นเลยครับลาลิกาสเปนกับเรอัลมาดริด ตอนนี้ก็คือว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลหลายคนครับคงเจ็บปวดที่ไม่อยากให้เขาย้ายออกจากสโมสรแต่วันหนึ่ง การเติบโตของเด็กคนหนึ่งเนี่ยมันก็ต้องมีทางเลือกครับเขาไม่ได้ผิดเขาให้ลิเวอร์พูลทุกอย่างนะครับในช่วงเวลาที่เขาเล่นแต่พอถึงเวลาที่เขาต้องออกไปพบกับความท้าทายครั้งใหม่ในชีวิตเนี่ยเขาก็ต้องเลือก สุดท้ายเขาเลือกแล้วครับว่าเขาขอไป หาเส้นทางใหม่ของเขา ด้วยการไปเล่นที่ลาลิกาสเปนแน่ๆนะครับมั่นใจเลยครับเรอัลมาดริดเนาะ เวอร์จิล ฟานไดค์ครับยอมรับว่าเจ็บปวดนะลิเวอร์พูลบุกไปแพ้เชลซีนะครับอันนี้เราตัดจากเรื่องเทรนต์มาเลยนะครับ เวอร์จิล ฟานไดค์กัปตันทีมลิเวอร์พูลยอมรับว่ารู้สึกเจ็บปวดกับการบุกไปแพ้เชลซี หนึ่งสาม ในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ไปครองและเมื่อสัปดาห์ก่อนทำให้สล็อตหมุนเวียนนักเตะหลายตำแหน่งก่อนแพ้เกมที่สามของฤดูกาลที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ ฟานไดค์ก็กล่าวบอกว่า ทุกความพ่ายแพ้เจ็บปวดเสมอนั่นแหละเราเป็นตัวแทนของลิเวอร์พูลไม่ว่าจะไปที่ไหนเราโชคดีมากๆและโชคร้ายบ้างแต่มันก็เป็นเรื่องที่ดีที่เราไม่ได้แพ้มามากหลายนัดขนาดนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในลีกนี้ดังนั้นความพ่ายแพ้นี้มันเจ็บปวดและตามความเป็นจริงของผมแล้วมันควรเจ็บปวดนั่นแหละ และเมื่อการทำงานเสร็จสิ้นไปแล้วแต่เราก็มาที่นี่เพื่อพยายามเอาชนะเกมและพยายามคว้าผลการแข่งขันที่ดี โชคไม่ดีเลยที่เราทำไม่ได้เหมือนที่ผมพูดไปนั่นแหละมันเจ็บปวดเราทุกคนล้วนเป็นผู้ชนะและแน่นอนว่าผมผิดหวัง ฉะนั้นของโทนี่โครสครับอวยเปรดี้กองกลางสุดเก่งเลยในโลกชั่วโมงนี้นะครับ โทนี่โครสอดีตกองกลางทีมชาติเยอรมันแล้วก็เรอัลมาดริดครับยกย่องว่าเปรดี้มิดฟิลด์จากบาร์ซ่าเก่งที่สุดในโลกในตำแหน่งนี้ เปรดี้ยังคงเป็นกำลังสำคัญในแดนกลางของบาร์ซ่าที่มีลุ้นคว้าสามแชมป์นะครับในซีซั่นนี้โทนี่โครสครับที่แขวนเกือกตอนจบซีซั่นที่ผ่านมากล่าวบอกว่า ตอนนี้เปรดี้เก่งสุดในตำแหน่งนี้นะตามความคิดเห็นของผมตามปกติแล้วเปรดี้คือนักเตะที่คุณจะคิดถึงเมื่อเขาไม่ได้ลงเล่นไม่ว่าจะเจอกับใครก็ตาม เขาไม่เพียงแค่ยิงประตูได้เขาไม่เพียงแค่ทำแอสซิสต์ได้เขาทำให้คุณมีงานออกแล้วก็มีทางออก เอ่อผมดูสิ่งที่เปรดี้กำลังทำในตอนนี้เอาแค่ในแชมเปี้ยนลีกรายการเดียวเขาเอาชนะคู่แข่งได้ห้าสิบสองครั้งในเกมเดียว ในลาลิก้ามันยิ่งสุดเข้าไปใหญ่เขาเอาชนะคู่แข่งได้ห้าสิบเก้าครั้งต่อเกมเขาเอาชนะกองหลังเอาชนะกองหลัง สิบเอ็ดถึงสิบสอง คนต่อเกมซึ่งเป็นสิ่งที่ยากลำบากมากที่สุดสำหรับมิดฟิลด์สักคนหนึ่ง เขาเก่งที่สุดและหากคุณขาดนักเตะแบบนี้ไปคุณจะสังเกตเห็นได้เลยนะครับ อันนี้คือการเปิดใจของโทนี่โครสนะครับ ลาแล้วแก้วตานะ ยัง move on ไม่ได้กับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ครับแต่ก็ ต้องแยกทางนะครับถึงเวลาก็ต้องแยกทางจริงๆนะครับ เอาเพลงนี้จากวัน นี้ไป วันคืนที่ผ่าน ก็ไม่รู้อีกนานเท่าไร กว่าเรา จะได้เจอ ได้พบกันใหม่ ต่อจากนี้จะเป็นอย่างไร ในวันหนึ่งก็ต้องจาก เธอก็รู้ว่าคงทำใจได้ยาก ในเวลา ที่เราอยู่ตรง นี้ก่อน ดวงตะวันจะลาลับไปก่อนไฟดวงนี้จะเลือนหายไป ฉันยังมีเธออยู่ ให้เธอรู้ในใจตลอดก่อนเสียงที่ลมได้พาพัดไปกลับกลายเป็นเสียงแห่งความเงียบงันให้ฉันและเธอได้เก็บ ความรักที่เรานั้นมีต่อกันก็ถือว่าเป็น สิ่งที่เทรนต์อาร์โนลด์นะครับได้ทำให้กับลิเวอร์พูลทุกสิ่งทุกอย่างแล้วครับวันนี้ถึงเวลาที่เขาออกมาพูดออกมาชี้แจง ขอแยกทางกับลิเวอร์พูลแต่เพียงเท่านี้ จบฤดูกาลนี้ก็ต้องตีจากโบยบินไปหาเส้นทางใหม่ของเขาขอให้เทรนต์อาร์โนลด์โชคดีมากๆนะครับ ขอบพระคุณมากครับที่รับฟังข่าวสาร